พี่น้องบอกหนูว่าสิพามาเฝ้าลูกอัดเพลง
ก็มาเฝ้าตัวนี้
มาเฝ้าอีหลีเป็นกำลังใจให้แต่ว่าอยู่นอกห้องอัดเด้อจ้ะ
มันเข้าไปเนี่ยมันเต็ม
เข้าไปเต็มบ่เต็มดอกก็อยู่นี่มันโล่งมันกว้าง
เข้าไปก็สิหลับเลยติ
เข้าไปกันสิหลับติฟังน้องร้องเพลงจนสิหลับเลย
เออฟังน้องร้องเพลงจนสิหลับ
ใส่ลองมือแบกผ้าม่านดู
มือแบก สิมาแบกหยังล่ะ
มือ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้ม
อุ้ ย นี่เว้าว่าคือแม่ว่าเร็วๆ
สาดสายตามองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ โอ้ย
อยู่ไสเด้น้อ
เมื่อยเด้
กดบ่ทัน
คือบ่
ไสล่ะ
อยู่ไส
มาพ้อ
เด้น้อคือบ่มาพ้ออยู่หน้าเวท
บ่แม่นหน้าบิ๊กซีบ่
ี อิหยังต่อบัดนี้
น้องท่าแฮงใจอยากเห็นหน้าพี่อิหยังประมาณนี้ล่ะ
น้องท่าแฮงใจอยากเห็นหน้าพี่อิหยังต่อบัดนี้
บ่รู้
อิหยังวะอิหยังบุญปีนี้อ้ายไปอยู่ไส
อยู่หน้าบิ๊กซี เดี๋ยวไปแต่งเพลงเขาไปตัวที
นึกว่าไปบิ๊กซีแหมพี่หมอน
ไปหาบิ๊กซีอีกวะ
โปรดิวเซอร์เราถามมานำอยู่
เอาตั้งแต่ล่องว่าไปล่วงไปมันก็คือทงมีคนเบิ่งหลายอยู่นะ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มอยากเห็นหน้าพี่
สาดสายตา
ทำไมโม
มันลืมเนื้อ
เอา
เนื้ออยู่ในแชทพ่อเอกเด้พ่อเอกเปิดแชท
เออ
เบิ่งแหน่
เอาให้เบิ่งมือแหวกผ้าม่าน
ส่งมาส่งมาสิให้แม่น้อยฮ้อง
น้ำตาไหลผ่านดินสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่โอ้ยเมื่อย
นึกว่าบ่เห็นไงบ่เห็นไงจังซี้แหม
แม่นบ่
บ่แม่นติ
ร้องถึกเนื้อบ่
บ่เห็นพี่นั่นถูกแล้ว
อยู่ไสเด้น้อคือบ่มาพ้ออยู่หน้าเวท
จะแม่นบิ๊กซีบ่
ีแม่นบ่
บ่แม่นบิ๊กซีบ่
ฮะ
<laughs> หยอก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 เด้อพี่น้อง
น้องข้าแห้งใจอยากเห็นหน้าพี่โอ้ยแม่นบ่มันถูกบ่
ถูกแล้วล่ะรอจังได๋บุโอ้ยฝากแหน่เด้อจ้าเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยแต่ว่าอันนี้ฟังเวอร์ชันนั้นเอิ้นฮักนางเอกใหญ่ไปก่อนฟังนางเอกใหญ่ไปก่อนไปฟังหยังนางเอกน้อยเดี๋ยวนี้นี่ต้องฟังนางเอกใหญ่ฟังนางเอกของแท้ไปเลย
นางเอกใหญ่ โอ้ย เสียงคืออึ่งอยู่ในหูก็ยังเอามาร้องอยู่เนาะเพิ่นสิว่า
เอาอย่าไปคุ้นหูอึ่ง
ไปกินข้าวกับไข่พี่น้อง
กินข้าวกับไข่เคล็ดลับเสียงดีจ้าบ้านนี้เพิ่นกินข้าวกับไข่
ข้าวกับไข่ ข้าวดำไข่ดำพร้อมจ้ะ
ข้าวกะดำไข่กะดำ โอ้ เอียเนาะ
คนกะดำนี่พี่น้อง
บ่ดำดอก แต่เจ้าดำผู้ใดสิขาว จ้าพี่น้อง ฝากเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยวันที่ 18 นี้เด้อจ้า ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ ช่องใหม่นะคะ มื้อนี้เฮากะรอน้องให้กำลังใจ เดี๋ยวกะแวะเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆว่าฮอดไสแล้วนะจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้พ่อโจกำลังเดินทางมาจ้ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ เอาหันหน้ามาให้หนูถ่าย
ถ่ายคลิปยัง
เอาถ่ายคลิปว่าบรรยากาศซื่อๆ โอ้ย ดูบ้านถ่ายแหม บรรยากาศกาชัยนะคะ
ผมก็ตื่นบ่
อ๋อกระตื่น พี่บิ๊กนะคะ
มาหาถ่ายคลิป
เอาทำมา
ทำมาหากินเนาะ
เออ
เนี่ยเนาะ
นี่ เอ้ย สั่ง จักสิฟ้อนจักสิโศกบัดนี้นี่ โอ้ย
ไอ้หมอลำมันสิดังมันต้องเป็นเพลงฟ้อนแต่ว่าโศกคือเก่า
สาดส่องสายตาจนแขนขา
เขาจอไปเลย จอแต่แรก
ส่ำนี้แหละพี่น้อง ส่ำนี้ก่อน อุบไว้ อุบไว้ ถ้าไปเบิ่งเด้อจ้ะ ในช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ